สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราเจอกันในรูปแบบของวงจรปิดนะครับ มาดูกันว่าเราจะทำสำเร็จไหม นี่ครับ มาแล้วนี่ครับมีเจ้าหน้าที่เอามาให้แล้วนะครับ <laughs> อ๋อให้ดูยี่ห้อก่อนนะครับยี่ห้อนี้ก็คือ vstarcam vstarcam กล่องเป็นแบบนี้เด้อ ก็จะมีคู่มือ นี่ครับคู่มือมา ภาษาไทย เดี๋ยวเราให้ดูตอนนี้ เดี๋ยวดูตัวกล่อง จะมีสายแลนมาให้หนึ่งสาย แล้วก็มีตัวยึดนะครับ แล้วก็ มีอะแดปเตอร์ นี่อะแดปเตอร์ แล้วก็มี มีตัวกล้องนะครับ อ่า มาละ ตัวกล้องก็คือตัวนี้นะ มี Wi-Fi ด้วย แต่ว่าเราต้องเชื่อมต่อกับเราเตอร์ก่อนเพื่อที่จะให้มันเซตค่าให้มันระบบมัน รู้จัก ไอ พี ของ เราเตอร์ก่อนนะครับแล้วค่อย ถอดออกแล้วก็เอาไป
ดูกล้องดูกล้อง
ไปวางในจุดที่เราต้องการจับขโมย โอเคลุยกันเลย
ไปครับหนึ่ง บันทึกวิดีโอเหรอ ครับ ครับ อย่าพึ่งนะครับครับสวัสดีพี่น้องเมียพี่น้อง
Okay.
สแกนยังไหนคุณพี่ ไลน์เหรอครับ ไปที่ไลน์เลยพี่
มา Google ธรรมดาใช่ มันต้องไปที่ Google Play Store ป๊าดเหมือนอยู่ในห้องเตาอบ
หมุนเนี่ย นี่เหรอ เต้าอุบะ
มันร้อน
อ๋ออ๋อโทษทีครับโทษทีครับผมประหยัดแอร์ไปนิดนึงครับอ่า โทษทีนะครับ อ๋อ ครับผม
E Y E four
กำลังเย็นกำลังเย็น เย็นขึ้นมาหน่อยไหม
เริ่มเย็นแล้ว <laughs>
อย่างนี้นะครับห้องส่งประหยัดแอร์
อ่าเสร็จแล้วเราก็กดเปิดเลย
มีแบตในตัวหรือต้องชาร์จแบต
ใช่ ต้องเสียบไฟตลอด
เสียบปลั๊ก ต้องหาต้องหาไฟใส่ด้วยไฟดับแล้วครับ
อืม
แย่เลย
ไฟดับถ้ามันเปิดขึ้นมาใหม่ Wi-Fi ทำงานปกติมันก็ต่อเข้าอัตโนมัติเหมือนเดิม
อ๋อ ถ้าโจรเรียกถึงมือไฟดับแล้วครับ ชิคหายแล้ว
ถ้าไม่อยากให้
หน้าที่มันแบบแบตสำรองเนาะ
อืม ต้องลงทะเบียนด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ลงทะเบียนก่อนอ่าเดี๋ยวหยุดอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวลงทะเบียนหลังจากที่เราลงทะเบียนแอปเรียบร้อยนะครับ มันจะมี คิว อาร์ code อยู่ด้านหลังเราก็ เอาแอปมาสแกน คิว อาร์ code ตรงด้านหลังเพื่อให้มันเชื่อมต่อกัน
เอาแล้วเอาแล้ว ยังพยานเมื่อไรบอก
การเชื่อมต่อแอปก็คือเราต้องเอาตัวนี้ไปสแกน ไปสแกนใต้ใต้กล้องนะ คลิกบวกตรงนี้นะ แล้วก็สแกนใต้กล้อง อ่าได้แล้ว หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้กดเริ่มต้น
กำลังเชื่อมต่ออุปกรณ์ครับ
กำลังสร้างช่องทางการเข้ารหัส เดี๋ยวเราให้เขาสร้างช่องทางเข้ารหัส โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะทำแบบไม่ต่อสายแลน ถอดสายแลนออกแล้วนะ เดี๋ยวปิดแอปแล้วก็เข้าใหม่ ให้เขาให้คลิกบวกตรงนี้ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code เพิ่มอุปกรณ์แล้วหากต้องการ ดำเนินการให้กดปุ่ม Reset สิบห้า วิ อ๋อ มันเพิ่มให้ ละ
Please use app for Wi-Fi configuration.
เราได้ยินเสียงพูด อนุญาต รหัส Wi-Fi เราก็ใส่รหัส Wi-Fi ไปนะ อ่า อันนี้คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะ เชื่อมต่อแบบ success การเชื่อมต่อ time out เริ่มใช้งานได้แล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำเต็มจอนะ อันนี้คือเต็มจอนะ อ๋อ อ๋อ มีหลายตัวได้นะ ถ่ายรูป หมุนกล้อง ข้างบน ลงล่าง อ๋อ นั่นไง ได้ละ อืม ก้มลง เงยหน้าขึ้น อืม อ่ะ ก้มลง ก้มลง ก้มลงก้มลง เงยหน้าขึ้น โลโล
โลโล โลโล
มันพูดได้ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวย่อจอให้เล็กลงก่อนเนี่ย โลโล โล
โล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 
อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนจุดใหม่สิ เราจะเอาวางไว้ตรงนี้ แล้วเราจะควบคุมด้วยมือถือ ดูนะครับนี่ดูกล้องตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะ สั่งให้มันหมุนซ้าย หมุนขวา หมุนซ้าย หมุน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  กลับมา อ่ากลับมาแล้วนะกลับมาแล้วอืม กลับมาแล้วนะ อ่าเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นชืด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  ก้มลงเงยหน้าขึ้น โอเคใช้ได้แล้ว อันนี้ก็คือไม่ได้เสียบสายแลนแล้วนะ ควบคุมโดยโทรศัพท์ตัวนี้ อันนี้คือสายไฟเลี้ยง อะแดปเตอร์นะครับแล้วก็เราสามารถใส่เมมได้ด้วย ที่ใส่เมมอยู่นี้ เราก็หาไม่เจอ นี่ตรงนี้ตรงนี้ที่ใส่เมม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ สำเร็จนะครับเราสามารถเชื่อมต่อกับ มือถือได้นะครับแล้วก็ ดูแบบ Wi-Fi ได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลอง ลองเชื่อมต่อแบบ แบบอินเทอร์เน็ตข้างนอกนะ แต่เราจะตัด Wi-Fi ที่มือถือว่ามันจะเชื่อมต่อได้ไหม ตอนนี้ ตอนนี้เราปิด Wi-Fi แล้วนะ นี่ เราจะเชื่อมต่อแบบเนี่ยสัญญาณ สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากมือถือ เราจะควบคุมมันเหมือนเดิม ให้มันหมุน อ่าควบคุมได้ เยส นะ ใช้มือถือก็ได้นะครับใช้อินเทอร์เน็ตจากมือถือก็ได้ กลับมาแล้ว ถ้าจะเงยหน้าขึ้นก็เราต้องลูดลง มันจะสลับกัน โอเค เรียบร้อย เราวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป ชิว